จะมาแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวก่อนและหลังการผ่าตัด การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการผ่าตัดนั้นเริ่มต้นง่ายๆที่ตัวผู้ป่วยเอง นั่นคือการพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ งดการสูบบุหรี่ ดื่มการพบกับพยาบาลห้องผ่าตัด จะมีการซักประวัติดังนี้ ท่านเคยผ่าตัดมาก่อนหรือไม่ เคยผ่าตัดอะไร การระงับความรู้สึกในครั้งนั้น ทำโดยวิธีการใด เช่น การบล็อกหลัง การดมยาสลบใส่ท่อช่วยหายใจ หรือการฉีดยาชาเฉพาะที่ มีภาวะแทรกซ้อนใดเกิดขึ้นหลังจากการทำผ่าตัดที่ผ่านมาหรือไม่ ประวัติโรคประจำตัว การใช้ยาเพื่อการรักษาโรคนั้นๆ การทานยาประจำ หรืออาหารเสริมบางชนิด ก็สามารถส่งผลต่อการผ่าตัดครั้งนี้ได้ ตรวจสอบการงดน้ำงดอาหาร แพ้ยา แพ้อาหาร ฟันโยก ฟันปลอม และให้สารน้ำเข้าทางหลอดเลือดดำ ในกรณีที่ผู้รับบริการยังไม่ได้รับสารน้ำมา ตรวจสอบใบยินยอมการผ่าตัดร่วมกับการสอบถามผู้รับบริการ เพื่อยืนยันว่าผ่าตัดถูกคน ถูกข้าง และถูกประเภทการผ่าตัด เมื่อใกล้เวลาผ่าตัด ก็จะนำผู้รับบริการเข้าไปเตรียมตัวในห้องผ่าตัด เมื่อเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้ว จะมีการติดเครื่องวัดสัญญาณชีพต่างๆ เช่น เครื่องวัดความดันโลหิต เครื่องวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือด หลังผ่าตัดเสร็จ ผู้รับบริการจะอยู่ในห้องสังเกตอาการประมาณ 1-2 ชั่วโมง ระหว่างนี้อาจมีอาการปวด หนาวสั่น คลื่นไส้อาเจียน ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ถ้ามีอาการดังกล่าว ควรบอกแพทย์หรือพยาบาลผู้ดูแล เมื่อมีอาการดีขึ้น มีสัญญาณชีพที่ปกติ จะสามารถย้ายไปยังหอผู้ป่วยได้ เมื่อรู้สึกว่าดีขึ้น ควรมีการเคลื่อนไหวเพื่อกระตุ้นให้เร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับอวัยวะและประเภทของการทำผ่าตัด
ผู้ป่วยหลังผ่าตัด หลังการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย ผู้ป่วยจะได้รับการประเมินระบบประสาทขา เช่น การกระดกนิ้วโป้งเท้าและข้อเท้าเป็นอันดับแรก และบริเวณรอบตัวผู้ป่วยจะมีสายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำเกลือ สายปัสสาวะ สายระบายเลือดหลังผ่าตัด รวมถึงสายบันทึกการเต้นของหัวใจที่ติดอยู่บนตัว ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนที่จะย้ายไปยังห้องพัก แต่สำหรับผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เช่น ผู้ป่วยที่อาการหนัก ผู้ป่วยสูงอายุ หรือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว หลังผ่าตัดจะต้องพักอยู่ที่ห้อง ICU เพื่อสังเกตอาการ เมื่อผู้ป่วยรู้สึกตัว อาจมีอาการข้างเคียงที่เกิดจากยาสลบ เช่น เจ็บคอ ปากแห้งหรืออาเจียน นอกจากนั้นยังมีอาการปัสสาวะไม่ออก หรือหากเกิดอาการผิดปกติอื่น ๆ เช่น อาการปวด ให้แจ้งพยาบาลทันที